พุทธวจนะ ชุด มรรควิธีที่ง่าย กัสสปะ หนทางมีอยู่ ปฏิปทามีอยู่ ซึ่งผู้ปฏิบัติตามแล้วจักรู้ได้เองจักเห็นได้เอง กัสสปะ หนทางนั้นเป็นอย่างไร ปฏิปทานั้นเป็นอย่างไรเล่า หนทางนั้นคือหนทางอันประเสริฐประกอบด้วยองค์8ประการ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ การละนันทิ ภพแม้ชั่วขณะดีดนิ้วมือก็ยังน่ารังเกียจ ภิกขุทั้งหลาย คูถแม้นิดเดียว ก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด ภิกขุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อย ชั่วลัดนิ้วมือเดียว ก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ ภิกขุทั้งหลาย มูดแม้นิดเดียว ก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด ภิกขุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อย ชั่วลัดนิ้วมือเดียว ก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ ภิกขุทั้งหลาย น้ำลายแม้นิดเดียว ก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด ภิกขุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อย ชั่วลัดนิ้วมือเดียว ก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ ภิกขุทั้งหลาย หนอง แม้นิดเดียว ก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด ภิกขุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อย ชั่วลัดนิ้วมือเดียว ก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ ภิกขุทั้งหลาย โลหิต แม้นิดเดียว ก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด ภิกขุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อย ชั่วลัดนิ้วมือเดียว ก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้